สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเจริญพรรุ่นแรกอายุวัฒนมงคล7รอบ หลวงพ่อวิมุตติวัดวิมุตติยารามกรุงเทพเป็นเนื้อโลหะลมดำจีวรกระไหล่ทองต่อโค้ดหมายเลข79องค์นี้ขอที่200นะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหล่อรูปเหมือนพิมพ์เสมาหลวงพ่อทองดำวัดท่าทองจังหวัดอุตรดิตถ์รุ่นเสาห้า95 ปีปี2536เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีผสมชนวนพระเก่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานสภาพสวย องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญมหายานมงคลจักรวาลพ่อท่านคล้อย วัดภูเขาทองจังหวัดพัทลุงปี2555เป็นเนื้อฝาบาทหน้ากากทองแดงต่อโค้ดหมายเลข145สภาพสวยมากองค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปี2508รุ่นทะเลซุงพิมพ์บัวหกนิยมเป็นเนื้อฝาบาทกระไหลทองสภาพสวยเดิม2องค์ขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญครบรอบ80ปีพ่อท่านชมวัดปากน้ำละแมจังหวัดชุมพรปี2546เป็นเนื้อทองแดงรมดำต่อโค้ดหมายเลข1188สภาพสวยมากองค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงปู่ผิววัดประดู่ทรงธรรมจังหวัดอยุธยาปี2559เป็นเนื้อฝาบาทลงยาต่อโค้ดหมายเลข947สภาพสวยมากองค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญปาดตาลหลวงพ่อฉาบวัดศรีสาครจังหวัดสิงห์บุรีปี2557เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟต่อโค้ดสภาพสวยมากองค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระหลวงพ่อปานเนื้อผง อุดผงด้านบน วัดบางนมโคจังหวัดอยุธยาสภาพสวยองค์นี้ขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระรอดเนื้อดินหลังปั๊ม มหาวันจังหวัดลำพูนปี2525ปลูกเสกพิธีใหญ่สภาพสวยองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญนั่งพานสิริมงคล หลวงปู่บุญหนา วัดป่าโสธิผล จังหวัดสกลนครปี2554เป็นเนื้อปากกาต่อโค้ดหมายเลข260สภาพสวยนะคะองค์นี้ขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเจ้าสัวมหาเศรษฐีหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมปี 2552 เป็นเนื้อนวะโลหะตอกโค้ดกรรมการเลข 927 สภาพสวยองค์นี้ขอที่ 900 นะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทปี 2565 ตอกโค้ดที่รูปเลี่ยมพลาสติกเดิมจากวัดสภาพสวย องค์นี้ขอที่ 350 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นปลักขิกไม้ขนุนหลวงพ่อกลั่น วัดอินทวาสจังหวัดอ่างทอง จานอักขระยานสภาพดีมาก อันนี้ขอที่ 200 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงรุ่น โหดสมปรารถนา หลวงพ่อนกวัดเขาบางเหยจังหวัดชัยภูมิปี 2554 สภาพสวยองค์นี้ขอที่ 300 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้าเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์วัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราปี 2538 กล่องเดิมสภาพสวย องค์นี้ขอที่ 200 นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานรุ่นบูรณะโบสถ์วัดท้ายน้ำจังหวัดพิจิตรปี 2566 เป็นเนื้อสองกษัตริย์ต่อโค้ดหมายเลข 77 กล่องเดิม องค์นี้ขอที่ 300 นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 2536 รุ่นทรงเสด็จพระราชดำเนินตัดลูกนิมิตฝังตะกรุดเงิน1ดอกกล่องเดิม องค์นี้ขอที่ 200 นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นแผ่นไม้ตั้งหน้ารถหลวงปู่เจี๊ยะ วัดธรรมาราม ปี 2549 จังหวัดปทุมธานีสภาพสวย อันนี้ขอที่ 300 นะคะ สวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงพ่อพระพุทธชินราชรุ่น มหาสิทธิโชค ประทับราหู พิธีเสาห้า เป็นเนื้อไม้พญางิ้วดำ ปิดทอง ปี 2550 วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก สภาพสวย องค์นี้ขอที่ 250 นะคะ องค์ใหญ่อยู่นะคะพี่สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงปิดทอง หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน จังหวัดลพบุรีปี 2551 รุ่นไตรมาสฝังตะกรุดทองคำเงินสภาพสวยองค์นี้ขอที่ 200 นะคะ องค์ใหญ่อยู่นะคะ พี่สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญมหาชนกเนื้อสามกษัตริย์ปี2548พิมพ์ใหญ่กล่องเดิมสภาพสวยองค์นี้ขอที่600นะคะ สวยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรปี2525เป็นเนื้อทองเหลืองกล่องเดิมองค์นี้ขอที่300นะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสังฆจายเนื้อเงินรุ่นมหาลาภหลวงพ่อเจ๊กวัลนาม จังหวัดสิงห์บุรีปี2536ตอกโค้ดอุด้านหลังกล่องเดิมองค์นี้ขอที่450นะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงรุ่นทักษิณมหาเศรษฐี พ่อท่านสัง วัดดอนตอจังหวัดนครศรีธรรมราชปี2540กล่องเดิม องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ องค์ใหญ่อยู่นะคะพี่300นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุก6โมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ